เปิดประวัติสมบัติเมทะนี เป็นบุตรของนายเสนอเมทะนีกับนางบุญมีเมทะนี เกิดที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นถิ่นฐานเดิมของแม่ แต่เมื่ออายุได้เพียงเจ็ดวัน ครอบครัวได้ย้ายมาที่แยกสะพานอ่อนในปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ตามพ่อซึ่งเป็นข้าราชการกรมรถไฟ สมบัติเมทะนีมีชื่อเล่นว่าแอ๊ด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ
ด้านชีวิตครอบครัวได้สมรสกับนางกัญจนา ในพศสองพันห้าร้อยสอง ซึ่งก่อนที่จะเข้าวงการบันเทิงในพศสองพันห้าร้อยสาม ผลงานของพ่อแอ๊ดสมบัติเมทะนี หนังเรื่องแรกมีชื่อว่ารุ่งเพชร ก่อนจะมีผลงานภาพยนตร์ตามมาอีกหลายเรื่อง และได้รับคำชมว่าเป็นพระเอกที่แสดงได้หลากหลายบทบาท กระทั่งได้มาประกบกับมิตรชัยบัญชา ทำให้ชื่อเสียงของพ่อแอ๊ดสมบัติเมทะนีโด่งดังมากขึ้น คุณพ่อแอ๊ดสมบัติ ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองครั้งแรกในฐานะนักแสดงนำยอดเยี่ยมจากเรื่องศึกบางระจัน และด้วยความหล่อเหลาน้ำเสียงนุ่มลึก บวกกับความสามารถที่หาตัวจับยาก ส่งผลให้มีคนติดต่อให้ร่วมงานมากมาย มีผลงานหนังถึงปีละ สี่สิบ เรื่อง กระทั่ง Guinness Book of World Records บันทึกไว้ว่าสมบัติเมทะนีเป็นดาราที่แสดงภาพยนตร์มากที่สุดในโลกถึง หกร้อยสิบเจ็ด เรื่อง ได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณพ่อแอ๊ดสมบัติเมทะนี จากไปในวันที่ สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสียชีวิตภายในบ้านพักย่านลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด สิริอายุรวม แปดสิบห้า ปี ทางช่องก็ขอแสดงความเสียใจของการจากไปของคุณพ่อแอ๊ดสมบัติเมทะนี ศิลปินแห่งชาติและพระเอกตลอดกาลของคนไทยด้วยค่ะ